สวัสดีค่ะ บีจากสวนเพชรนาเกษตรธรรมชาตินะคะ วันนี้มาถอดบทเรียนที่ไปอบรมเกษตรธรรมชาติ เจ็ด วันนะคะ ได้อะไรบ้าง วันนี้จะพูดถึงว่าถ้าพี่ๆอยากเปลี่ยนมาทำเกษตรธรรมชาตินะคะ เปลี่ยนเลยได้ไหม มีข้อผูกมัดหรือมีข้ออะไรไหม เราก็มีโอกาสได้ไปลงแปลง ไปตรวจ ไปตรวจเยี่ยมแปลงนะคะ ไปช่วยแนะนำแปลงจริงนะคะ ของพี่ๆที่อยากเปลี่ยนจากเคมีมาเป็นเกษตรธรรมชาติเลยนะคะ กับเกษตรอินทรีย์เปลี่ยนมาเป็นเกษตรธรรมชาติ หรือยังทำควบคู่กันนะคะ ควบคู่กันก็คือในพื้นที่ สิบ ไร่เนี่ยขอแบ่งเป็นเคมีอยู่ แปด ไร่ เกษตรธรรมชาติ สอง ไร่ หรือเกษตรอินทรีย์อยู่ แปด ไร่ เกษตรธรรมชาติอยู่ สอง ไร่ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆเปลี่ยนค่ะ ค่อยๆเปลี่ยน เพราะว่าทำไมถึงใช้คำว่าค่อยๆเปลี่ยนกับเกษตรธรรมชาติ เพราะเกษตรธรรมชาติน่ะมันต้องใช้เวลาค่ะเกษตรธรรมชาติเน้นการปรับปรุงโครงสร้างดิน ปรับปรุงโครงสร้างดินด้วยวิถีธรรมชาติ ซึ่งประทับใจอยู่แปลงหนึ่ง พี่เขาอ่ะมีต้นข้าวฟ่างด้วย อีกต้นหนึ่งเหมือนสวนบีเลย เออ แล้วพอตอนอบรมอ่ะเราก็คือได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันใช่ไหมคะ บีก็ได้พูดถึงว่า เอ่อ ที่สวนบีอ่ะปรับโครงสร้างดิน ปรับโครงสร้างดินด้วยอะไรนะคะ ก็คือบีปรับโครงสร้างดินด้วยหนึ่งปอเทืองนะคะสอง ข้าวฟ่าง สาม ต้นแคนะคะ สี่ ดาวเรือง ห้า ถั่วเขียว หก ต้นถั่วมะแฮะหรือถั่วแฮ อ่ะ ว่าง่ายๆก็คือพืชตระกูลถั่วนะคะ อันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างหก หกอันก่อนนะคะ ทีเนี้ยเราก็ได้แชร์ปัญหากันว่าส่วนพี่อะทำเคมีทำมาจนดินมันแกนแล้วเนี่ยปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้นแล้ว แล้วพี่เขาก็อ้ออันที่เจ็ดปุ๋ยหมักเจ ก็คือปุ๋ยใบไม้อะค่ะ ปุ๋ยหมักใบไม้อะปุ๋ยหมักเจ ทีเนี้ยพี่เขาก็บอกว่าดินที่สวนพี่อะมันปลูกอะไรไม่ขึ้นแล้วแกลนและตอนเนี้ยก็เลยเออเห็นมีเปิดอบรมเกษตรธรรมชาตินะคะ อาจารย์ชวนมาเพื่อนชวนมา ตอนแรกบีก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันไม่คิดว่ามันจะไม่ขึ้นขนาดนั้นนะคะ ตอนตอนไปดูแปลงอะปรากฏว่าเออเขาทำเคมีจนปั๊บกระจนอีหยังบ่ขึ้นอะเออ ก็ก็คิดดูว่ามันแห้งมันแกลนจนน้ำมันไม่ซึมลงดินอะมันมีแปลงนึงนะที่บีแบบเดินไปเห็นอะน้ำไม่ซึมเลยเออจริงก็เลยคุยกันแนะนำกันว่าพี่เอาหาได้ในพื้นที่อะที่แบบพัฒนาที่ดินอะก็ไปขอปอเทืองเขาไปขอเอ่อเมล็ดข้าวฟ่างเขาไปขอถั่วมะแฮะเขานะคะหรือว่าใช้ดาวเรืองหรือต้นแคคือต้นถั่วมะแฮะรากเขามันแข็งแรงมากอะมันทลายดินดานอะทลายดินแกนอะรากเขาเหมือนเครื่องเครื่องขุดเจาะถนนอะมันมันช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดินเราอะมีโพรงอากาศดินหายใจได้ดินกลับมามีชีวิตนะคะแล้วก็พอดินมันมีโพรงอากาศดินดินมันหายใจได้นะมันก็ซึมซับน้ำลงไปได้น้ำมันก็ซึมซับลงไปได้นะดินมันก็จะมีเกิดความชุ่มชื้นขึ้นนี่แหละก็คือได้บทเรียนว่าตอนแรกไม่เชื่อไม่เชื่อว่า ดินพี่เขาแกนจริงๆหรอเออเราก็นึกว่าเห็นแต่แปลงเราเป็นดินตับม้าเป็นดินเหนียวดินอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เราก็ไม่เชื่อเนาะเออว่าที่จังหวัดนั้นมันมีแบบนี้ด้วยหรอแล้วก็ได้บทเรียนอะไรอีกในเรื่องที่ไปดูแปลงรอบนี้เห็นถึงความตั้งใจที่พี่เขาอยากจะกลับมารักตัวเองกลับมารักครอบครัวกลับมารักที่สำคัญอะที่เขายอมเปลี่ยนอะจากเป็นเกษตรกรเคมีอะยอมเปลี่ยนมาเป็นเกษตรธรรมชาติอะพอพี่เขากลับมารักโลกโลกอะโลกเราใบนี้อะที่ทุกคนนิยามว่ามันเดือดแล้วมันร้อนแล้วอ่ะเออดูง่ายๆเลยดูจากฤดูที่มันเปลี่ยนไปอ่ะฤดูที่มันที่มันไม่คงที่คงวาเมษาอย่างเงี้ยฝนตกฝนตกจนน้ำท่วมอ่ะมันมันควรจะร้อนอ่ะร้อนใช่ไหมร้อนก็ร้อนจัดเลยแต่อันนี้ก็คือกลายเป็นฝนตกแรงด้วยเออตกจนน้ำท่วมคือภัยพิบัติมันมันมันสะท้อนให้เห็นว่าโลกเรามันมันไม่ใช่แค่ร้อนอ่ะมันเดือดสะท้อนให้เห็นถึงว่าทำเกษตรแบบเดิมอ่ะไม่ได้แล้วเพราะดินมันตายแล้วดินมันตายดินมันแห้งแล้วมันเริ่มง่ายๆอ่ะเริ่มจากมาเป็นเกษตรธรรมชาตินิดนึงมาเป็นเกษตรอินทรีย์นิดนึงเออก็ได้ถูกไหมแต่เราอ่ะสำเร็จตั้งแต่ที่เราอ่ะคิดจะเปลี่ยนแล้วแล้วก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนแต่มาอบรมเนี่ยแล้วก็เอากลับไปทำเนี่ยเราสำเร็จตั้งแต่เราเปลี่ยนแล้วเรารักโลกเราลงมือทำเราไม่ได้รักแต่ปากไงเราลงมือทำแล้วอ่ะเออเนี่ยมันรักจริงๆแล้วนี่สำเร็จแล้วนะคะคลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณพี่ๆขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ